เรียนดี ฝีมือเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน เป็นปรัชญาประจำวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ที่นี่เปิดโอกาสทุกการเรียนรู้ สถาบันแห่งความภาคภูมิใจจากโรงเรียนการช่างสตรี สู่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ได้ขยายสู่พื้นที่การเรียนการสอนที่เพิ่มมากขึ้น และเปิดพื้นที่การเรียนรู้ให้นักเรียนศึกษาได้ส่งเสริมวิชาการเรียนรู้ด้านต่างๆ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี วิทยาลัยแห่งการศึกษาวิชาชีพระดับสากล รับสมัครนักเรียนนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เปิดประสบการณ์เรียนรู้ด้านไอทีและดิจิทัล หลักสูตรที่มุ่งเน้นเกิดการบูรณาการศาสตร์ทางด้านศิลปะและการออกแบบ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นผลิตนักเรียนนักศึกษาที่มีความรู้ มีทักษะการคิด วิเคราะห์ มีความคิดสร้างสรรค์ โดยหลักสูตรมีการเรียนวิชาพื้นฐานสำหรับงานออกแบบเช่น การออกแบบองค์ประกอบศิลป์พื้นฐาน การถ่ายภาพ การเขียนการ์ตูน การออกแบบบรรจุภัณฑ์ การตัดต่อภาพเคลื่อนไหวดิจิทัล และหลักสูตรที่จะพัฒนาผู้เรียนไปกับการมีจิตวิญญาณความเป็นผู้ประกอบการ เข้าใจหลักการหน้าที่ของนักออกแบบ และมีจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ จัดการเรียนการสอน 2 ระดับการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 มุ่งเน้นการเรียนขั้นพื้นฐานในศาสตร์วิชาชีพทางด้านศิลปะ เพื่อเป็นรากฐานการประกอบวิชาชีพ ได้แก่ การเรียนการสอนหลักความคิดสร้างสรรค์ การวาดภาพพื้นฐาน การวาดเขียนพื้นฐาน การออกแบบพื้นฐาน การเขียนตัวการ์ตูน การออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ และยังเรียนรู้ทักษะการทำงานที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีประสบการณ์ในวิชาชีพอีกด้วย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ด้านการพัฒนาประสบการณ์ ในหลักวิชาชีพ จะมุ่งเน้นการเรียนการสอนด้านการปฏิบัติการ ทั้งศาสตร์และศิลป์ด้านการออกแบบ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 การนำหลักวิชาชีพขั้นพื้นฐาน และการเรียนการสอนเช่น หลักการถ่ายภาพเบื้องต้น การออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ และประสบการณ์การฝึกงานมามุ่งพัฒนาเสริมสร้างคุณภาพของนักเรียนนักศึกษา และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 เป็นการรวมศาสตร์ด้านศิลปะทุกแขนงมามุ่งพัฒนาศักยภาพประสบการณ์ ด้านการทำงาน การออกแบบ การเป็นผู้ประกอบการให้มีคุณภาพ จบไปพร้อมประกอบอาชีพตามหลักสูตรได้เลย แล้วคุณพร้อมเปิดประสบการณ์ด้านการเรียนที่มุ่งพัฒนาศักยภาพ และหลักวิชาชีพระดับสากลแล้วหรือยัง สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี